ภูเวียงสวัสดีครับคุณประนอมนะคะ ยังมีเดือน 11นะคะ เดือน 11ประมาณกลางๆเดือนเนาะ ก็จะมีแขกหมุดตรงเข้าไปปักหมุดที่ตรงดาวข้างในเลยนะคะเข้าไปปักหมุด แล้วเขาจะมีตรงให้เราปักหมุดแล้วกดเข้าไปเลยค่ะคุณแม่ดีค่ะนะคะคุณปุ๊กก็สวัสดีเพียงที่การนะคะคุณหนุ่มก็สวัสดีครับคุณปุ๊กนะคะ <laughs> คุณหนุ่มไปซื้ออะไรเนาะไปซื้อมาฝาก คุณสุ คุณยิ่งยงทักทายคุณหนุ่มภูเวียงนะคะสวัสดีทักทายยามเที่ยงครับคุณหนุ่ม ขอบคุณนะคะพี่อันมีแต่รูปสวยๆนะคะของพี่อัน ที่จะเห็นแต่เดียวกับนิ่งนะของพี่ แต่ถ้า ไลฟ์สดนี่คือเขาจะไม่ลบให้เราเนาะถ้าเราโพสต์แล้วแต่เราจะ ตอนที่เราโพสต์เราจะโพสต์ตลอดไป พี่ปุ๊กนี่ไลฟ์กี่โมงนะพี่ปุ๊กพิมพ์จะหาไม่เจอเนี่ยพิมพ์ว่าพี่ปุ๊กบอกอยู่นะว่าไลฟ์กี่โมง ไลฟ์ตอนหมุดตรงเข้าไปปักหมุดที่ตรงดาวข้างในเลยนะคะเข้าไปปักหมุด แล้วเขาจะมีตรงให้เราปักหมุดแล้วกดเข้าไปเลยค่ะคุณแม่ก็นั่งคาสมาธินะ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะเพื่อนก็จะรบกวนเวลาเพื่อนประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะดูข้าวนะ โอ้เสียงรถ วันสบายดีนะคะเป็นยังไงบ้างฝนตกไหมทางโน้น ยินดีต้อนรับนะคะคุณพี่หนุ่มภูเวียงนะคะ พิมก็ไม่ได้เปิดบ้านมา3 วันนะคะ ไม่ทันจ้อย ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ หรือว่าพอแล้วเนาะพิมยังไม่เจอเป็นอาทิตย์แล้วมั้งกับคุณยาสกาย ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวเจอกันที่หลังบ้านบ่อยนะคะ ใหม่ค่ะขอบคุณนะคะพี่อานขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยโชคดีมีชัยนะคะ ไม่ผ่านไม่ไว้ปุ๊กพี่ปุ๊กสวัสดีสวัสดีคุณประนอมสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีคุณประนอมนะคะ คุณประนอมสวัสดียืนยันตัวตนประมาณเดือน2 เดือน เราจะได้ไม่ต้องไปตามลบอีกก็ปล่อยให้แต่คลิปเรียวคลิปสนอนเนาะเข้าไปอ่านในตามนโยบายของเขาเนาะ ให้ถ่าย ตรงอย่างเดียวเนาะ แดดออกเลยจ้ะแดดคุณออกคุณนิยมสวัสดีครับคุณซุปตานะคะทักทายคุณปนนางขาสมาธินะ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะเพื่อนก็จะรบกวนเวลาเพื่อนประมาณครึ่งชั่วโมง คุณสุ คุณยิ่งยงทักทายคุณหนุ่มภูเวียงนะคะสวัสดีทักทายยามเที่ยงครับคุณหนุ่มตรวจเช็คสภาพก็ประมาณนั่นแหละ ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงเนาะประมาณนั้นเนาะนั่งอยู่ตรงนั้น แต่ต้องจองคิวล่วงหน้า แล้วอีกนาทีหนึ่งคุณจะปิดบ้านคุณประคองสวัสดีค่ะเป็นแทนนะคะ สวัสดีเป็นแทนนะ แล้วอีกนาทีหนึ่งคุณจะปิดบ้านคุณประคองสวัสดีค่ะเป็นแทนนะคะ สวัสดีเป็นแทนนะคะ กินข้าวแล้ว โอ้เสียงรถ เขาให้ถ่ายแนวตั้ง ใช่เขาให้ถ่ายแนวตั้งนะคะแม่ประนอมแต่ของแม่ประนอมถ่ายแนวนอนหรือเปล่าไม่รู้นะพิมพ์ก็ไม่รู้ จ้าเพจปานเหมือนเดิมจ้าโอเคค่ะพี่ปานโอเคนะคะ คุณหนุ่มภูเวียงสวัสดีครับคุณปุณนะคะ สวัสดีคุณแม่ประนอมสวัสดีคุณจูดี้คุณยิ่งยงทักทายตอนเที่ยงครับคุณจูดี้นะคะ พี่อันธิกาสวัสดีคุณประนอมคุณแม่ประนอมนะคะ บนล่างแม่ประนอมถ่ายทางยาวทางนอนหรือเปล่าโทรศัพท์ถ่ายทางนอนหรือเปล่า หรือว่ายังไง คุณประคองก็สวยยืนยันตัวตนประมาณเดือนสองเดือน เราจะได้ไม่ต้องไปตามลบอีกก็ปล่อยให้แต่คลิปเรียวคลิป ของพิมพ์มันขึ้นตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะ ต่อไปจะมีการเข้าถึงเยอะเนาะถ้ามีการกดหัวใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ประนอมนะคะ พิมพ์เข้าไปนับดู พิมพ์จะไลฟ์ไม่นานจะให้เพื่อนๆปักหมุดที่ไหนน้องพิมพ์ ปักหมุดที่ ตรงดาวนะคะ คุณแม่ ฝนตกไหม วันนี้เมื่อเช้านี่ก็ยังตกอยู่พี่อัน เนี่ยตอนนี้ ไม่ตกค่ะ ตอนนี้ไม่ตก ก็กำลังรับชมนะคะคุณแม่ประนอม ทักทายคุณทิพประภานะคะ ทักทายคุณทิพประภา คุณคำปูนคุณยายคำปูนสวัสดีมา แต่ฝนตกนะคะฝนตก โอ้ยมา สู้หนาจอ คุณยิ่งยงสวัสดีไม่ทันจ้อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ยินดีจ้า คุณหนุ่มภูเวียงนะคะ แต่มันผิดหรือเปล่าคุณก็ไม่รู้นะคุณแม่ แต่ของพิมพ์พิมพ์ออกหมดนะ เพราะมีคน เพราะบางทีพิมพ์ไปธุระพิมพ์ก็ยังไปหาเพื่อนอยู่นะ ยังเข้าไปหาเพื่อนอยู่ แต่ตัวเองไม่ได้เปิดบ้าน ก็สวยเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่มีสะพานไง ก็ลงจากสะพานไทยลาวไปในเมืองก็ประมาณสัก5 กิโลเนาะค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ คุณจูดี้เวลาพอหรือยังเนาะคุณจูดี้ไม่ได้เจอกันหลายวัน คลิป เราลงไป4คลิปก็จะเหลืออยู่3คลิปเนาะแต่เขาจะลบคลิปที่สุด ที่อยู่ข้างในสุดให้เราก่อนเนาะแต่ stream นี่ก็นานอยู่กว่าเขาจะลบให้เรา และสกายก็สวัสดีคุณยิ่งยงนะคะ งูเขาไล่เขียดออกมา ไม่เจอกันนานสบายดีไหมสบายดีจ้าสบายดี พี่ประคองสวัสดีค่ะสวัสดีคุณพี่ปุ๊กนะคะสวัสดีพี่ปุ๊กนะคะ ปูนนะคะพี่คำปุนสวัสดีค่ะนะคะคุณปุ๊กก็สวัสดีพี่คำปุนนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ มึนขาพี่น้องนางหลายกับมึนขาหรือเปล่านะพี่ไม่รู้แต่ของพิมพ์มีอยู่ประมาณสัก7พี่เอาออกหมดนะคะ พี่เอาออกหมดแต่ของแม่ประนอมนี่บนล่างบนล่างค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ คุณอันธิกาพี่อันธิกาคนสวยสวัสดีเสียงที่คุณแม่ทำอย่างเงี้ยน่ะ ที่ทำอันยองกับคุณพ่อน่ะ ก็มี จูดี้ทักทายคุณคำปุ่นจ้านะคะน้องมะนาวสวัสดีค่ะน้องมะนาวมะปรางสวัสดีค่ะพี่พิมสวัสดีจ้าน้องมะนาว เดี๋ยวฝนตกเมื่อวานนี้ก็เลยลง นี่ก็มาซะหน่อยเดี๋ยวเพื่อนๆลืมนะคะ ปักหมุดขึ้นมาเลย ถ้าเราไม่ปักหมุดตรงนี้มันก็ไม่ขึ้นนะคะมันไม่กำลังใจจ้าขอบคุณนะคะพี่ทิพย์ขอบคุณนะคะคุณหนุ่มภูเวียงสวัสดีครับพี่ทิพย์นะคะ หนุ่มภูเวียงก็สวัสดี กล้องพิมพ์ก็สีสันๆเนาะเพื่อนเนาะ ยาสกายนะคะยาสกายสวัสดีค่ะครับน้องพิมพ์จ้าจ้าคุณหนุ่มจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ไปซื้ออะไรเนาะตลาดซื้อมาเผื่อได้เด้อ <laughs> กำลังใจจ้าขอบคุณนะคะพี่ทิพย์ขอบคุณนะคะคุณหนุ่มภูเวียงสวัสดีครับพี่ทิพย์นะคะ หนุ่มภูเวียงก็สวัสดีมันจะขึ้นอยู่2ตัวเรียงกันถ้าเราปักหมุดเสร็จถ้าเราขึ้นไลฟ์สดเนาะ เราก็จะมากดให้ตัวเองตรงข้างล่างสุดนะคะสวัสดีค่ะพี่ทิพย์สวัสดีนะคะ ตี 5ตอน ก็เสียเวลาเป็นวันนั่นแหละเนาะ เพราะว่านัดไปตรวจ พาน้องไปตรวจ3 โมงหรือ4 โมงยาว2 ชั่วโมงใช่ไหม ของเมืองไทยหรือเปล่าพี่ ปังๆนะคะทุกคนและเจ้าของห้อง พอถึงเดือนปุ๊บก็จะลบให้เราแต่รู้คือเยอะมากคุณแม่ประนอมเยอะมาก ให้เข้าไปไล่ดูเด้อ ไล่อยู่ในเรียวอ่ะ สวัสดีจ้าเอ้ยพิมพ์สวัสดีจ้า คุณสุ คุณยิ่งยงทักทายคุณหนุ่มภูเวียงนะคะสวัสดีทักทายยามเที่ยงครับคุณหนุ่มภูหมุดขึ้นไปเวลาคุณแม่ไลฟ์นะคะ ก่อนที่จะขึ้นไลฟ์คุณแม่ปักหมุดเข้าไปปักหมุดไว้ก่อนเด้อ จะได้หัวใจนะคะคุณแม่ไปครับยาสกายนะคะ ฝนตกไหม วันนี้เมื่อเช้านี่ก็ยังตกอยู่พี่อัน เนี่ยตอนนี้ไม่ตกค่ะ ตอนนี้ไม่ตก คุณมะนาว ขอตัวส่งงานก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณยายคำปุ่นปังๆนะคะ ฝนตก ฝนตกไหมคะ วันนี้ฝนตก ยินดีจ้า คุณหนุ่มภูเวียงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ยิ่งยงนะคะ สบายดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะนะคะ คุณ ชัดเจนค่ะ ขอบคุณนะคะพี่อันขอบคุณนะคะ คุณจูดี้สวัสดีคุณยิ่งยงค่ะนะคะคุณประดับก็กำลังรับชมนะคะ ไอ้ที่ดำๆอะนะเยอะมาก พิมพ์เข้าไปดูวันก่อนที่พิมพ์ไม่ได้เปิดบ้านเนาะพิมพ์เข้าไปดูของแม่ประนอม แล้วก็ของใครของพี่ติ้งเนาะคุณคะสวัสดีทุกคนนะคะ คุณจูดี้เวลาพอหรือยังเนาะคุณจูดี้ไม่ได้เจอกันหลายวัน